8 ประโยชน์จากคลิปหนีบกระดาษที่คุณยังไม่เคยรู้ เอามาทำประโยชน์ได้เยอะมาก จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการนำเอาคลิปหนีบกระดาษมาใช้ให้เกิดประโยชน์มาฝากทุกคนค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ เรามาดูวิธีแรกกันเลย อันดับแรกให้นำคลิปลวดหนีบกระดาษออกมาก่อน1ตัว จากนั้นก็นำด้ายมาพันไว้ที่คลิปลวดค่ะ พันไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งหมด หรือว่าจะเหลือไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ เมื่อพันเสร็จก็ตัดออกได้เลย จากนั้นก็นำเข็มมาเหน็บเอาไว้ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เรามีชุดเข็มด้ายเล็กๆพกติดตัว ยามที่เราอยู่นอกบ้าน เกิดเสื้อผ้าขาดขึ้นมา หรือกระดุมหลุด เราก็จะได้เย็บได้ค่ะ แล้วก็นำไปใส่ไว้ในกระปุกเล็กๆ ที่เราสามารถพกพาได้ในกระเป๋าถือ กระปุกที่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เอาแบบใส่ได้พอดีค่ะ ต่อไปวิธีที่2 หากเสื้อของใครที่จับหัวซิปพัง เราก็สามารถนำคลิปลวดหนีบกระดาษนี้มาใช้แทนที่จับหัวซิปได้ค่ะ จากในรูปที่จับหัวซิปของ Jayhiw ไม่ได้เสียนะคะ เพราะฉะนั้น Jayhiw จะไม่ได้ถอดออกค่ะ นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาคล้องเข้ากับหัวซิปตรงนี้ค่ะ ทำตามในรูปเลยนะคะ จะเห็นรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ คล้องเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็บีบคลิปลวดให้แน่นเข้าหากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่จับหัวซิปแล้ว แต่ยังดูไม่สวยใช่ไหมคะทุกคน เราก็สามารถนำด้ายมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยที่ Jayhiw จะนำเส้นด้ายมาพันรอบลวดคลิปหนีบกระดาษเอาไว้ เดี๋ยว Jayhiw จะใช้เป็นด้ายสีชมพูนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทำกับเสื้อที่บ้าน ก็ลองดูว่าเสื้อของตัวเองสีอะไร แล้วก็ใช้ให้เข้ากับสีของเสื้อค่ะ เมื่อพันเสร็จก็ให้นำกาวตาช้างมาหยดลงบนด้ายสักเล็กน้อย เพื่อที่เวลาเรานำไปซัก เส้นด้ายจะได้ไม่หลุดออกมาค่ะ ตอนที่นำกาวมาหยดก็ระวังเลอะเสื้อด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่จับหัวซิปสวยๆแล้ว ต่อไปวิธีที่3 วิธีนี้เป็นวิธีที่มีประโยชน์มาก และ Jayhiw ก็ทำบ่อยด้วยค่ะ ตอนที่เราออกไปข้างนอก ต้องเดินทางไปที่คนเยอะๆ คนแน่นเบียดเสียดกัน เราก็ต้องคอยเอามือจับกระเป๋าไว้ใช่ไหมคะ เพราะกลัวว่าจะมีคนมาเปิดกระเป๋าหยิบของของเราไป ก็ให้นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาทำแบบนี้ค่ะ คล้องคลิปลวดหนีบกระดาษเข้ากับหัวซิปทั้งสองตัว เพียงเท่านี้ก็เปิดกระเป๋าของเราไม่ได้แล้วค่ะ โดยที่ Jayhiw จะนำของสำคัญใส่ไว้ในกระเป๋าช่องใหญ่ ส่วนของที่ไม่สำคัญก็ไว้ในกระเป๋าช่องเล็กค่ะ ใครมาเปิดกระเป๋าเรา ถ้าดึงแบบนี้เรารู้ตัวแน่นอน และสำหรับใครที่ขึ้นรถเมล์รถประจำทางอยู่เป็นประจำ ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะคะ ต่อไปค่ะ วิธีที่ 4 นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาใช้เปิดช่องซิมโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือของเราจะมีรูเล็กๆ อยู่ตรงด้านบน หรือบางคนก็อยู่ที่ด้านข้าง ก็นำคลิปลวดหนีบกระดาษกางออกมาค่ะ จากนั้นก็เสียบลงไปในรูเล็กๆ ตรงนี้ได้เลย กดเบาๆเพียงนิดเดียว ซิมโทรศัพท์ของเราก็เด้งออกมาแล้วค่ะ ต่อไปวิธีที่ 5 นำคลิปลวดหนีบกระดาษนี้มาใช้แทนหนังยางรัดถุงเครื่องปรุงได้ค่ะ ที่บ้านใครยังใช้หนังยางรัดถุงเครื่องปรุงแบบนี้บ้างไหมคะ เวลาจะแกะแต่ละที บางครั้งทำอาหารอยู่ก็ไม่ทันใจ ก็ให้นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาทำแบบนี้ค่ะ พับถุงเครื่องปรุงลงมาก่อน พับหลายๆทบได้เลยนะคะ อากาศจะได้ไม่เข้าไปค่ะ เมื่อพับเสร็จก็ให้นำคลิปมาเหน็บเอาไว้ หากถุงของใครใหญ่ก็เหน็บสัก2ตัวได้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ไม่มีอากาศเล็ดลอดเข้าไปแล้ว แถมเวลาจะหยิบออกมาใช้แต่ละทีก็สะดวกสบาย ไม่ต้องแกะหนังยางให้ยากเลยค่ะ หรือใครที่มัดหนังยางแบบตะกี้นี้ ใช้เพียงไม่กี่ที หนังยางก็เสื่อมก็ขาดแล้ว เราก็จะมาใช้คลิปลวดหนีบกระดาษแทนค่ะ คลิปตัวหนึ่งใช้ได้ยาวเลย ต่อไปวิธีที่ 6 นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาใช้คั่นสกอตเทป แล้วก็ใช้แทนกรรไกรได้ค่ะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ เวลาที่เราจะใช้สกอตเทปแต่ละที ก็ต้องเสียเวลาหาจุดตัดของครั้งก่อนนานมาก ก็ให้นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาคั่นเอาไว้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะหยิบใช้ก็ไม่ต้องเสียเวลาหาจุดตัดแล้วค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถนำคลิปลวดนี้มาใช้ตัดสกอตเทปได้ค่ะ ตอนที่เราแปะของเสร็จเรียบร้อย ก็นำคลิปลวดมาเจาะลงไปแบบนี้ค่ะ เจาะเพียงแค่ครั้งเดียวพอ แล้วก็ดึงสกอตเทปออกได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ไม่ต้องเสียเวลานำกรรไกรมาตัดเลยค่ะ เมื่อใช้เสร็จก็แปะเข้าไปเหมือนเดิม วิธีนี้เจ๊หิวทำบ่อยมากๆค่ะ ต่อไปวิธีที่ 7 นำคลิปลวดหนีบกระดาษมาเป็นที่ล็อกสายไฟ นำหนังยางมา1เส้น จากนั้นก็คล้องเข้ากับคลิปลวดหนีบกระดาษ มัดให้เรียบร้อย สายไฟที่บ้านใครเก็บไม่เป็นที่เป็นทาง หรือสายไฟยาวเกินไปก็มาทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่างไดร์เป่าผมของ Jayhiw สายไฟยาวมากๆ พันกันมั่วซั่วไปหมด ดูไม่สวย ไม่เป็นระเบียบเลย จะหยิบใช้แต่ละทีก็ต้องเสียเวลามานั่งแกะสายไฟอีก ก็ให้ทำตามนี้เลยค่ะ พันเก็บสายไฟให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำคลิปลวดกับหนังยางมาล็อกเอาไว้ค่ะ วิธีนี้นอกจากจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะนำออกมาใช้ก็แกะออกมาง่ายด้วยค่ะ ต่อไปวิธีที่ 8 วิธีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ให้นำกระดาษมา1แผ่น ใช้เป็นกระดาษสีๆที่เราต้องการหรือที่เราชอบ ใครจะใช้เป็นริบบิ้นก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นเชือกสีๆแทนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คล้องเข้ากับคลิปลวดหนีบกระดาษ มัดให้เรียบร้อย Jayhiw ก็จะตัดเป็นรูปโบค่ะ เราจะนำคลิปลวดหนีบกระดาษนี้มาใช้เป็นที่คั่นหนังสือกันค่ะ พอตัดเสร็จเราก็จะได้ที่คั่นหนังสือเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เอาไว้ใช้แล้ว หลายคนยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าจะนำไปคั่นกับหนังสือยังไง เดี๋ยว Jayhiw จะนำไปทำให้ดูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ทั้ง 8 วิธีที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้ ชอบกันไหมคะ ใครชอบวิธีไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาคลิปลวดหนีบกระดาษ มาใช้ให้เกิดประโยชน์กันด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย